พร้อมยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับ ต้อนรับใครเจอท่าน อันนี้ไม่มี ยังไม่กลับมาเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมครับสสจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับวันนี้ดีใจมาก ที่มีโอกาสได้นานๆได้เจอวัยนี้สักทีหนึ่ง ส่วนใหญ่เวลาจัดอบรมที่เจอรุ่นรุ่นใหญ่ รุ่นวิทยากรเนี่ยรุ่นนู้นเนี่ยส่วนใหญ่แก่ๆทั้งนั้นเลย พรรคประชาธิปัตย์โดยท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ตระหนัก บอกว่าวันนี้การเมืองมันเกี่ยวข้องกับทุกส่วน การเมืองไม่ใช่เกี่ยวข้องกับรุ่นคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียว การเมืองก็เกี่ยวข้องกับนักเรียนด้วยตั้งแต่นักเรียนเด็กๆจนกระทั่งถึงนักเรียนในระดับมัธยมปลาย
พรรคประชาธิปัตย์
ก็จะมีโอกาสได้เจอกับเด็กนักเรียนแล้วก็นักศึกษาด้วย จึงเกิดความคิดที่จะตั้งแคมป์ขึ้นมาหนึ่งแคมป์แคมป์แปลว่า ค่าย Young D Camp ก็คือค่ายเยาวชนของพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้จึงถือโอกาสให้พวกเราได้มีโอกาสได้สัมผัสพรรคประชาธิปัตย์แต่วันนี้สัมผัสแค่จังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งการจัดค่ายในวันนี้เพื่อให้นักเรียนและนักศึกษา
เจตนารมณ์ของการ
สนใจทางการเมือง อนาคตพวกเราไม่รู้นี่อีกสิบยี่สิบปีข้างหน้าใครจะมาเป็นสส จังหวัดพิษณุโลก ใครจะมาเป็นนายกเทศบาลนครพิษณุโลกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือแม้แต่ การเป็นนายกเทศมนตรีของเทศบาลตำบลองค์การบริหารส่วนตำบล งั้นวันนี้จะเป็นประกาศจุดเริ่มต้นเพราะโรงเรียนได้พิจารณาคัดสรรแล้วว่าพวกเรามีภาวะผู้นำ
ขอเสียงปรบมือให้พี่หนึ่งกับคุณครูหน่อยครับ
เป็นเพื่อนกันหมด
โอ้โห
ก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาในฐานะผู้นำนะครับผู้นำนักศึกษาผู้นำนักเรียนนะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการต่างๆนะครับในเรื่องของ การเมืองการปกครองนะครับที่ประเทศเรากำลังเป็นไปอยู่ในขณะนี้นะครับยิ่งตอนนี้ฮอตฮิตสุดๆนะครับพี่บอมเรื่องอะไรครับ เรื่องข้าวนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องนโยบายหลักของประเทศของเรานะครับ
ข้าวนะครับ เมื่อกี้คุณหมอก็ได้ให้ความรู้กับพวกเราไปแล้วนะครับ
ครับ
คุณหมอวะลงค์ครับ ได้ให้ความรู้เรื่องข้าว ลมเพ
นะครับ
ลมพัดโบกสะบัด
เข้าไว
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร พัดอะไรดีวะ
พัดให้นั่งเป็นวงกลมสองวงซ้อนกัน
ช้า
ผู้ใดที่นั่งที่รัก
โปรดจงระวังกับลงสันนิบาตผู้ใดที่นั่งที่รักโปรดจงระวังผู้ใดที่นั่งที่รั โอ้โห ออกมาเป็นวงกลมที่สวยงามมาก สุดยอด น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะ อย่ามัวทำเถอะปรบมือกันเถอะเถอะอย่าอยู่ใจกันทำไมปรบมือกันสองคนปรบมือกันสองคน ปรบมือกันห้าคนปรบมือกันสี่คน ปรบมือกันสี่คนปรบมือกันสี่คน ปรบมือกันแปดคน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 
ในแต่ละกลุ่มนะครับเดี๋ยวไปคิดมอตโต้ของกลุ่มท่านมานะครับรู้จักมอตโต้ไหมเป็นสัญลักษณ์ท่าประจำกลุ่มของท่านนะครับเวลาเรียกมารวมก็คิดมานะครับก็อยากจะรู้ว่าช้างมันร้องมันเป็น
มันแน่นอก ก็ยกออก ไม่แน่นเอาไว้นะไปด้วยใจกันออกมันแน่นอกก็ก็ยกออกอย่าอย่าอย่าเลี้ยงเอาไว้ก็เลี้ยงออกไปกับพี่แล้วสบาย เราพี่พาไปเต็มตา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 ม เอาไว้เอาไว้ เอาเข้าไปเลย
โอ้ใครก็ตาม ไม่คล้องคอเนาะ
เรามีประกวดความสวยงามของป้ายชื่อด้วยนะครับ ใครดีไซน์สวยสุด เดี๋ยวจะมีรางวัลให้
ดีนะครับน้องน้องไปครับเวลาสักนิดนึงนะครับ
เกิดไทยคงไทยนั้นปวงชนทุกคน เดี๋ยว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 เรียงให้ดีเรียงให้ดีตามลำดับของตัวเอง อยู่บนสุดค่อยๆเอามือออก แสดงว่าท่านรอดตาย
สวัสดีค่ะ อ่าล่ะเชิญนั่งได้ค่ะ อ่าหล่อให้สวัสดี
รู้ไหมฉันเห็นพลัง
กระดาษหนังสือพิมพ์ไม่เอา เอาอะไรมั่ง
เอา
ซ้ายก็เธอบอกเธอกำลังรออะไรที่ดีใช่ไหม รู้ไหมฉันเห็นอะไรในวันพรุ่งนี้ เธอและฉันสามัคคีกันก้าวไป ฉันเห็นว่าทุกคนยืนหยัดคิดแล้วเห็นบ้านเมืองเป็นใหญ่เห็นว่าเธอร่วมมือกันอะไรก็
หอคอยของเรามีสามขาใช่ไหมคะก็เหมือนว่าคนแต่ละกลุ่มที่มีความคิดแตกต่างกันไป ถ้าเราจะมาเป็นกลุ่มเดียวกันได้ มันต้องใช้ความ
ก่อนอื่นก็เพื่อนๆก็จะเห็นรูปทรงของหอคอยของกลุ่มเรานะคะ ที่เราทำอย่างนี้เราไม่มีฐานยึดออกมาด้านข้างนะคะ เราก็มีแนวคิดว่าเราอยากจะทำให้เป็นหนึ่งเดียวไม่อยากให้มันแตกแยก
สังเกตจากข้างล่างนะคะ มันจะมีหลอดหลายอัน ก็คือเปรียบเสมือนประชาชนคนไทยนะคะ ที่เลือกหนึ่งพรรคการเมืองเพื่อมาดูประเทศหนึ่งประเทศนะคะ
ไม่มีใครคิดอะไรเลยในตอนแรกนะ แรกทำแบบนี้เลย ทุกคนเห็นดินน้ำมันไหม ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เหมือนกันเลย ตอนแรกมันก็เลยทำแบบนี้เขาบอกเออเนี่ยเออก็โอ้ก็ไม่ล้มเนี่ย
กลุ่มควายเป็นกลุ่มที่ใช้ระยะเวลาในการ present นานที่สุด เพราะว่ามันถลายของมันไปเรื่อยนะเขาบอกควายมีสี่ขาเสาก็มีสี่เสา
ขอขอบพระคุณนะครับเจ้าอาวาสวัดจันทร์ตะวันออกนะครับในการให้แนวคิดผ้าป่าสามัคคีกับเรานะครับเป็นผ้าป่าที่แบบได้ใจมากจริง ก็ที่สังเกตนะครับที่จับเป็นก้อนๆตรงนี้ก็คือเราสมมุติให้เป็นประชาชนนั่นคือแรงผลักดันของประชาชนที่จะทำให้ประเทศชาติของเรานั้นอยู่รอดไปได้
ชีวิตที่ดีเนี่ยมันต้องมาจากรากฐานและพื้นฐานที่มั่นคงและแข็งแรงค่ะ
โอ้โห
อย่าให้เพื่อนตอบได้ อะไรที่เรา ใจก็ทำให้ดี เวลาในวันนี้เป็นของเรา เปลี่ยนอะไรที่คิด ก็ทำให้เป็นดังใจ สร้างอนาคตไทยด้วยใจ ด้วยกัน เวลาในวันนี้เป็นของเรา สร้างอนาคตไทยด้วยใจ ด้วยกัน Yeah, yeah.
โอเคครับ
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Yeah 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 ด้วยกัน รู้ไหมฉันเห็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่ได้คิดไปเองหรอกฉันเห็นเพราะสายตาเธอบอกเธอกำลังรออะไรที่ดีใช่ไหม
วรินทร์นี่อยู่โรงเรียนอะไรครับ
รู้ไหมฉันเห็นอะไรในวันพรุ่งนี้
พุทธชินราชอ่าเริ่มจากตรงนี้อ่ามาพุทธชินราชลุกเลยครับ
เธอและฉันสามัคคีกันก้าวไป ฉันเห็นว่าทุกคนยืนหยัดคิดแล้วเห็นบ้านเมือง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง ดึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้ฟันฝ่า เรืออ้อยรักดวงใจ ท่านใดคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา คือสัญญาของเรา
รู้ไหมฉันเห็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่ได้คิดไปเองหรอกฉันเห็นเพราะสายตาเธอบอกเธอกำลังรออะไรที่ดีใช่ไหม รู้ไหมฉันเห็นอะไรในวันพรุ่งนี้ เธอและฉันสา